43 ดึงเรื่องนี้เข้าไปในข้อตกลงได้ยังไงใช่ไหมครับ
ถูกไหม
ครับ แล้วเอาไปปฏิบัติโดยกรมแผนที่ทหารได้ยังไง กองเขตแดนไปเป็นตัวชี้นำเขาได้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นี่ยอมรับนะ
ครับ
เอาละไอ้ประเด็นไอ้นี่ประเด็นที่หนึ่งยังตั้งอยู่ในดินแดนภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาเนี่ยไม่อยากเถียงนะ
ครับ
เพราะว่า ผมยอมรับแค่ว่า ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทวิหารอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชา
ครับ ซึ่งอันนี้ต้องเอาตัวต้นฉบับมานั่งวิพากษ์กันอีกครับ
นะแต่ไอ้มาประเด็นนี้เมื่อยอมรับว่าศาลโลกไม่ได้ตัดสินเรื่อง ไม่ได้ตัดสินเขตแดนต้องเป็นไปตามแผนที่1:200,000ตามที่กัมพูชากล่าวอ้างแล้วกระทรวงนี้วันนี้ทำไมไปดำเนินตาม ให้เป็นไปตามแผนที่1:200,000นะ
ครับ แต่ในทางกฎหมายเนี่ยหลายคนก็เห็นว่าการที่ศาลไม่ตัดสินนั่นคือตัดสินแล้ว ว่าคำร้องตรงนี้เนี่ยไม่เป็นผลที่มีการยอมรับร่วมกันก็ถือว่าเป็นการตัดสินไม่ยอมรับคำร้องนี้ ก็กลายเป็นว่าวิธีวินิจฉัยของกระทรวงการต่างประเทศยกประเด็นขึ้นมาแล้วก็วิพากษ์เอง ออกนิยามเอง โดยที่ไม่ได้มีผู้เกี่ยวข้องเข้าไปรับรู้โดยเฉพาะประชาชน ครับ
ถูก คุณอย่าว่าแต่ประชาชนเลย สภาเขายังไม่เอาเข้าไปเห็นชอบเลย ทั้งที่
ซึ่งตามโครงสร้าง
รัฐธรรมนูญมาตรา190เขียนไว้
ครับ
และไอ้สภาก็ไม่มีน้ำยาที่จะหยุด การ เดินงานของกระทรวงการต่างประเทศในครั้งนี้ ในการต่อสู้คดีในศาลโลก
ครับ
แล้วผลของคดีมันกระทบต่อดินแดนมันจะถูกแบ่งแยกหรือไม่ ผมถึงสรุปว่าทั้งอำนาจนิติบัญญัติและบริหารคานกันไม่ได้
ครับ
ดุลทวงกันไม่ได้โดยและเป็นเรื่องสำคัญด้วยเป็นเรื่องที่ราชอาณาจักรไทยจะถูกแบ่งแยก แล้วก็เป็นกรณีที่เขียนเป็นการเฉพาะนะ
ครับ
ในมาตรา190แล้วไม่ใช่แล้วมาตรา190คนที่เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ธรรมดานะ เพราะเขียนให้อำนาจนิติบัญญัติมาคานอำนาจบริหารโดยรัฐบาลแล้วยังไปโยงว่าเป็นพระราชอำนาจด้วย
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยไม่เกิดขึ้นเลยตามที่รัฐธรรมนูญเขียน
ครับ
เป็นการกระทำโดยอำนาจบริหารโดยพลการและตามอำเภอใจเลย
ทีนี้ประชาชนครับ
ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ฝ่ายความมั่นคงก็ต้องตื่นตัวที่จะต้องหยุดเพื่อป้องกันปัญหาไง
ครับ
ถูกไหมเพราะปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้เป็นการเฉพาะ ให้ฝ่ายความมั่นคงรับผิดชอบด้วย
ครับ
พร้อมกับพี่น้องประชาชน คนละมาตรา70 71 70 70 71และ77
ครับ
วันนี้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยค่อนข้างอยู่ในฐานะที่ประชาชนคนส่วนใหญ่ที่เข้าใจเรื่องนี้ตามนี้ ทำอะไรในเรื่องนี้เข้าข่ายลักษณะเพิกเฉยนะ
ก็คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ถูกไหม
ครับ
ทั้งที่ จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเรื่องถามตอบ50คำถาม50ปีที่ออกมาโดยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ฝ่ายความมั่นคงจะต้องตื่นตัวยิ่งกว่าภาคประชาชนดิ
อ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเป็นการตอบโดยฝ่ายความมั่นคงโต้แย้งเรื่องนี้
ถูกไหมล่ะ
ไม่ใช่เป็นฝ่ายประชาชน
ถูกไหมล่ะ
ครับ
ถ้าคุณจะไม่ตอบโต้ในฐานะคุณต้องไปตั้งประเด็นคุยกันในสภาความมั่นคงแห่งชาติสิ
ว่าเอกสารออกมาอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่า
ถูกไหมล่ะเพราะว่าคุณมีทั้ง
ครับ
หน่วยงานต่างๆนานามีทั้งกรมมีทั้งอะไรเต็มไปหมดภาคประชาชนวันนี้มีอะไรล่ะมีแค่กลุ่มประชาชนเรายังทำมาได้เป็นปึกขนาดนี้
ครับ
แล้วถ้าไปถึงศาลแล้วฝ่ายความมั่นคงจะ พอช่างดูแล้วศาลจะมองฝ่ายความมั่นคงยังไงอะ
ก็คือมีหน้าที่ครับ
ถูกไหม หน่วยงานของภาคประชาชนไม่มีเลยนะ หน่วยงานข่าวกรองก็ไม่มี หน่วยงานทางด้านกฎหมายก็ไม่มีมีแต่คณะกฎหมายซึ่งมาโดยจิตอาสา
ครับตรวจสอบใช้ทุนส่วนตัวด้วย <laughs> ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วในมาตรา87ก็เขียนในรัฐต้องพึงส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนมีความเข้มแข็งเพื่อตัดสินใจทางการเมือง วันนี้รัฐแทนที่จะให้ประชาชนเข้มแข็งเข้าถึงความจริงที่จะต้องตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมารัฐกลับบิดประเด็นน่ะ
ครับ
แล้วถ้า ซ้อนโดยถ้าฝ่ายความมั่นคงทำหน้าที่ ประชาชนก็เบาใจถูกไหมแต่วันนี้ฝ่ายความมั่นคงไม่
ครับ
ประชาชนไม่เห็นทำอะไรนี่
ครับ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองของฝ่ายค้านที่เป็นรัฐบาลที่แล้ว กับนักการเมืองที่เป็นรัฐบาลในปัจจุบัน แต่หลายคนก็มาโต้แย้งว่า แต่นักการเมืองดีๆก็มีอยู่มันมีจริงไหมครับ ถ้ามีจริงสถานการณ์นี้ก็ไม่น่าจะเกิดใช่ไหมครับ
ใช่
หรือว่าคนดีที่มีอยู่ในสภา ปริมาณไม่พอ
วันนี้คนดีแล้วไม่กล้าทำอะไรตามหน้าที่นี่
จะเรียกว่าคนดีไหมใช่ไหมครับ
ถูกไหม
เพราะมันต้องละชั่วประพฤติดี ความดีก็ต้องกล้าหาญที่จะทำความดีด้วยครับ
เพราะสุดท้ายเนี่ยไอการละชั่วประพฤติดีเนี่ยจะมีจิตใจแก้วกล้าอาถรรพ์นะ
ครับ
คนที่เข้าในเส้นทางการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาพุทธเนี่ย จะเป็นคนที่เอาความเลวออกจากตัวเองตามลำดับของการเดินเส้นทางชีวิตในการปฏิบัติตามหลักศาสนาพุทธ แล้วยิ่งเดินไปเรื่อยยิ่งองอาจแก้วกล้าขึ้นไปตามลำดับนะ
ครับกล้าทำความดี แบบไม่หวั่นไหว กล้าที่จะเข้าสู่บริษัท
ถูกไหมล่ะ
ครับ
ตั้งแต่กล้าทิ้งความเคยชินเก่าๆที่มั่วสุมกับการพนันการดื่มน้ำเมาการเสพติดการอะไรต่ออะไร
ครับ
ทิ้งได้แล้วก็กล้าถึงขนาดทิ้ง สิ่งที่เป็นการติดในลักษณะเป็น ไม่ใช่จะทำลายตัวเองอย่างมากมายในความชั่วร้าย มันเบาขึ้นมาหน่อย เป็นการติดในรสอร่อยเป็นการติดในการสัมผัสในการอะไร ก็กล้าทิ้ง
ครับ
แล้วไปถึงกล้าทิ้งลาภยศสรรเสริญ ไปจนถึงทิ้งตัวตนหมดเลยอ่ะ ฉะนั้นน่ะในการเดินเส้นทางของการปฏิบัติตนตามหลักศาสนามันจะมีความกล้าตามลำดับเลยฉะนั้นใครที่บอกว่าตัวเองอยู่ในความดีแล้วไม่กล้าอะไรเลยเนี่ย ไม่น่าจะใช่อ่ะ
ถ้าเอาหลักปฏิบัติไปเป็นตัวดัชนีชี้วัดก็จะมองเห็น
ใช่
ว่าแนวทางของคนมันจะมีข้อปฏิบัติที่พอชี้วัดได้ว่าคนนี้ดีจริงหรือดีไม่จริง
แล้วไอ้ความกล้านี่ไม่ใช่ความบ้าระห่ำนะ เป็นการกล้าอย่างมีสติ
ครับ
รู้ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรมีความรับผิดชอบอะไร แล้วจะต้องทำปฏิบัติตัวเองอย่างไร ให้สมกับมีหน้าที่ตามความชอบที่ตัวเองจะปฏิบัติได้ ฉะนั้น องค์พระมุขถึงบอกว่าถ้าทุกคนปฏิบัติหน้าที่โดยชอบบ้านเมืองไม่มีปัญหาไง
ครับ
แต่วันนี้คนที่มันมีบทบาทมีอำนาจเนี่ยมันไม่กล้า ที่ไม่กล้าคือสยบต่อลาภยศสรรเสริญเป็นหลัก เพราะไปติด รสอร่อย
เลยยอมทำบาปเพื่อรักษาสถานะตัวเอง
ใช่
ครับ
<coughs> รสอร่อยในเรื่องของความไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาก็เยอะแยะไปหมดตั้งแต่รสอร่อยในการกินเหล้าเมายารสอร่อยในการเที่ยวรสอร่อยในการมีกิ๊กเต็มบ้านเต็มเมือง ทั้งที่ก็มีภรรยาออกนอกหน้าเป็นตัวตน สิ่งที่ควรจะอยู่ฐานะสามีภรรยาก็แค่ควงไปออกงานพอรับหลังก็ไปอยู่กับกิ๊กอะไรเงี้ย แล้วคุณบอกว่าคนเหล่านี้จะเป็นคนมีความกล้าอาหารได้ไงไม่ใช่หรอก
ถ้านายทหารก็จะมี ความกล้าหาญอย่างที่ว่านี้ถ้าเกิดว่าไม่มีข้อผูกมัดไม่มีข้อผูกพันแล้วเข้าใจหน้าที่รักชาติอย่างจริงจัง ความกล้าหาญก็จะเกิด
ฉะนั้นวันนี้มันถึงไม่กล้าที่จะทะลวงทั้งที่เล็งเห็นอยู่แล้วว่าราชอาณาจักรไทยสุ่มเสี่ยงต่อการแบ่งแยกโดยการเดินไปของอำนาจบริหาร
ครับ
แล้วจะบอกว่าไม่รู้เรื่องผมยืนยันไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผมเอาเรื่องไปใส่มือให้ไง
ครับ
พร้อมกับรายชื่อพี่น้องประชาชนประมาณ 1.2 ล้านใช่ไหมในรอบนั้นเนี่ย ในวันที่21เดือนที่แล้วเนี่ย ฉะนั้นสิ่งที่เดินไปเดินไปเรื่อยๆระวังนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้ามันถึงขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย จะดิ้นยังไงล่ะ ที่พูดนี่เป็นห่วงนะ
ครับ
แล้วยังกลับลำทันเนี่ยก่อนกลางเดือนเมษาที่รัฐบาลจะส่งคนขึ้นไปใช่ไหม
ครับ
ส่งคณะของตัวเองขึ้นไปอะไรนะ
แถลงด้วยวาจาครับ ไปแถลงด้วยวาจาครับ
แถลงด้วยวาจาใช่
เดือนเมษายนครับ
ใช่ใช่ เราก็ไม่อยากให้ถึงตรงนั้นไงเราอยากให้เรื่องจบก่อนกลางเดือนเมษาไง ปัญหาประเทศชาติเรื่องการสุ่มเสี่ยงต่อการ แบ่งแยกราชอาณาจักรจะได้จบไปเรื่องหนึ่งไง แต่วันนี้เท่าที่ดูก็ไม่มีการตอบสนองเนี่ยไม่ว่าฝ่ายไหน
ครับ
เมื่อไม่ตอบสนองเนี่ยเราเลยจึงมีความเห็นเนี่ยวันนี้ก็เริ่มมีเสียงสะท้อนจากกลุ่มต่างๆต้องเคลื่อนไหวใหญ่แล้วล่ะ
ครับ เพราะถ้า
ก่อนที่
ครับ
รัฐบาลจะส่งใครต่อใครบ้าๆบอๆไปขึ้นศาลโดยเฉพาะไอ้นักกฎหมายที่เป็นสัญชาติฝรั่งเศสอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ก็ไอ้สัญชาตินี้ไม่ใช่เหรอมันจะระกำข้อมูล เมื่อ 2505 จนไทยต้องแพ้คดีอ่ะแล้ววันนี้ยังมีหน้าไปจ้างมันไปต่อสู้คดีแล้วก็เป็นคดีซึ่งเกิดขึ้นในปฐมเหตุอันเดียวกันเนี่ย คุณว่ารัฐบาลที่มันแต่งตั้งเหล่านี้คุณว่ามันบ้าหรือดี
ท่านประชาชนก็เลยมีความเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันต้อง เปลี่ยนคนต่อสู้หรือเอารัฐบาลออกไปก่อนหรือเปล่าถึงจะทำให้ประชาชนมีความเสี่ยงประเทศชาติมีความเสี่ยงน้อยลงครับ
ไอ้นั่นก็ต่างคนต่างคิด
ครับ
บางกลุ่มก็คิดได้บางกลุ่มก็ยังว่าไม่ถึงเวลานะ
ครับ
ผมถึงจะสรุปว่าอันนั้นเป็นเรื่องต่างคนต่างคิดไง
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เพื่อความเข้าใจถึงพี่น้องประชาชนนี่นะฮะ เรื่องของคดี ที่ไทยเป็นจำเลยเที่ยวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าในการต่อสู้คดีเพื่อให้พี่น้องเข้าใจมันจะมีสองภาคคือภาคเอกสารกับภาคแถลงด้วยวาจา
ครับ ครับ
ที่อาจารย์ไพศาลว่าเนี่ย แล้วกลางเมษานี่มันเพิ่มเติมอะไรไม่ได้แล้วล่ะมันเป็นการไปประมวลเรื่องสรุปให้ศาลได้ชัดเจนว่าสิ่งที่ รัฐบาลไทยพยายามต่อสู้มามันเป็นอะไร เพื่อจะให้เข้าใจไม่ชัดเจนไม่พลาดก็ทำได้แค่นั้นนี่คือมุมมองของอาจารย์ไพศาลฐานะนักกฎหมายอาวุโสนะ
ครับ
แต่ผมกำลังบอกว่า ถึงวันนี้ก็ยังกลับลำทัน แล้วผมยังลุ้นว่า มันจะเกิดปาฏิหาริย์ให้เกิดการกลับลำได้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะตื่นตัวเข้ามารวมเป็นพลังใหญ่
ครับ
เรียกร้องเลยวันนี้ ถึงเห็นถึงความสำคัญในการออก50 ปี50 ประเด็นถามตอบกรณีปราสาท พระวิหารฉบับภาคประชาชนไง
ครับ
แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณอาจารย์หม่อมหลวงวรรณวิภา
และคณะ
ซึ่งใช้เวลาสั้นๆโอ้โห
<laughs> ครับ
คงโม่น่าดูนะผมว่า แล้วก็เมื่อวานนี้ ผมต้องเร่งอ่านอย่างยิ่งที่โคราชนะ
ครับ ในเวลาที่กำลังมีการอบรม
เพราะว่าวันพรุ่งนี้มันจะต้องใช้งานนะ
ครับ ต้องเปิดหน้าถูกอธิบายได้ครับ
ใช่ นะฮะ ก็ขอสรุปว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญอีกครั้งหนึ่งในการขับเคลื่อนของภาคประชาชนกรณีไทยกัมพูชาที่จะยืนหยัดยืนยันความจริง ให้เข้าถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วก็ขอยืนยันว่าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะเรายืนยันว่าเราทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดว่าเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชน เราไม่ได้ทำในอารมณ์ซึ่งเป็นอคติกับต่อพรรคการเมืองใด
ครับ
แต่เราช่วยด้วยความสุจริตใจว่าไอ้พรรคการเมืองไม่ว่าพรรคการเมืองอะไรวันนี้มีเจตนาจะแบ่งแยกราชอาณาจักรไทย
ครับ
เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนพรรคพวกและบริวาร ก็คือผลประโยชน์ แหล่งขุมทรัพย์ใหญ่ในอ่าวไทย
ซึ่งเป็นแรงจูงใจสำคัญ
ใช่
ครับพรุ่งนี้ก็มีประเด็นว่าพี่น้องประชาชนจะ สอบถามรายละเอียดว่าอยากจะไปร่วมไปฟังการแถลงข่าวไปอะไรต่างๆเดี๋ยวผมถามท่านช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์นะครับกับสาระการเมืองเพื่อความคมชัดในทัศนะของอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์ ช่วงที่2เป็นเวลาที่พี่น้องประชาชนได้สอบถามเข้ามากรณีที่ แนวร่วมจะมีการแถลงข่าว พี่น้องประชาชนก็ติดตามข่าวสารในเรื่องนี้อยู่ ก็มีส่วนหนึ่งที่ถามว่า ในวันแถลงข่าวพรุ่งนี้จะให้ไปร่วม หรือว่าให้รับข่าวสารและไปทำอะไรต่อครับ
จริงๆก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องถ้าจะไปร่วมก็ขอเชิญชวนนะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยเรามีเจตนารมณ์ว่าถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่อยากจะรบกวนเวลาของพ่อแม่พี่น้องไง
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็จริงๆพรุ่งนี้เราเน้นไปที่พี่น้องสื่อมวลชน
ครับ
แต่พี่น้องที่สนใจแล้วสะดวกที่จะไปก็เชิญชวนนะเพราะว่าผมเกรงใจเพราะว่าพี่น้องจะต้องเคลื่อนเรื่องไทยกัมพูชาอีกหลายยก
ครับ ครับ ครับ
และยกที่จะขอให้พี่น้องออกเนี่ย ผมจะพูดตรงไปตรงมาเลย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวิธีการของผมก็คือไอ้วาระไหนไม่จำเป็นผมก็
ก็บอกตรงๆว่ายังไม่ได้ระดม
ไม่จำเป็น
ครับครับ
นะแต่ว่าถ้าจะมาก็เป็นน้ำใจไงก็จะขอบคุณอย่างยิ่งนะที่มาเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากให้มานะแต่เกรงใจพูดง่ายๆเพราะว่ามาร่วมกับแนวร่วม
ครับ ครับ
มันก็มีแต่ต้องช่วยตัวเองทุกเรื่อง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ตั้งแต่ไม่ได้ทำมาหากินค่าใช้จ่ายก็ต้องส่วนตนพรุ่งนี้ไปลาอเมริกามา